รู้แล้วเป็นใครหนุ่มแทคตอบแล้วโพสต์เดือดถูกกล่าวหาว่าเล่นยาก่อนขึ้นเวทีพร้อมเคลียร์ใจกลางรายการทำเอาหลายๆคนตกใจกันยกใหญ่เลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นกับนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีอย่างแทค ภรัณยูเมื่อจู่ๆเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความสุดเดือดถึงรุ่นพี่ในวงการบันเทิงท่านหนึ่งที่เคารพซึ่งไปบอกคนอื่นว่าแทคเล่นยาก่อนขึ้นรายการทั้งที่ตนเองเคารพเวลาอีกฝ่ายมีปัญหาอะไรก็ส่งข้อความหาตลอดพร้อมฝากถึงอีกฝ่ายหากเป็นรุ่นเดียวกันตบปากให้หนุ่มแทคเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวว่าถ้าจะไม่ร่วมงานกันหรือตัดงานกันไม่ต้องไปบอกใครต่อใครว่าผมเล่นยาหลังเวทีเวลาผมทำงานไปถามใครต่อใครก็ได้ว่าผมตั้งใจขนาดไหนแล้วมาพูดกับใครว่าผมเล่นยากูยังเคารพมึงอยู่นะพี่หรือพี่อาจจะไม่ได้พูดลูกน้องพี่อาจจะพูดขนาดบุหรี่กูยังไม่ดูดพอดก็ไม่ดูดแล้วไปบอกคนว่ากูเล่นยาหลังเวทีก่อนขึ้นแสดงแล้วล่าสุดเมื่อวันก่อนวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ทางด้านแทค ภรัณยูได้มีโอกาสออกรายการแฉ ของพิธีกรชื่อดังอย่างมดดำคชาภาพร้อมเปิดใจถึงข้อความโพสต์เดือดหมายถึงใครกันแน่โดยมดดำเนี่ยก็เล่าว่าแทคมันงอนกูอยู่ดีๆก็มาลงไม่อยากร่วมงานกันซึ่งเรื่องราวเกิดจากครั้งก่อนที่แทคมารายการแฉมันก็นั่งเครียดไม่ยอมพูดกับใครเลยพูดว่ามึงมารายการกูเหมือนเมายามารายการกูเลยแต่พวกสื่อสงสารก็สงสารดีๆบอกพี่มดดำห้ามแทคมารายการพอแทคมาดมยาที่รายการพี่มดดำพอมดดำทราบเรื่องที่แทคโพสต์ไอจีเลยถามแทคเป็นอะไร ซึ่งหนุ่มแทคเนี่ยก็ได้ตอบว่ามีคนมาบอกว่าพี่มดดำไม่ให้มารายการแล้วเพราะว่าผมเล่นยาเลยเคลียร์กับแทคจากนั้นน็อตพิธีกรร่วมรายการถามแทคว่าตอนนั้นรู้สึกไม่ดีกับพี่มดดำจริงไหมกับสิ่งที่มันออกมาด้านหนุ่มแทคเนี่ยเผยว่าตนเองกับมดดำรู้จักกันมานานแล้วเพราะมีอะไรจะคอยส่งกำลังใจตลอดซึ่งพอโพสต์ไอจีผู้กำกับชื่อดังอย่างพชร์ อานนท์ได้โทรมาถามว่าด่าพี่พชร์หรือเปล่าซึ่งหนุ่มแทคเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ได้ด่าพี่พชร์โดยโพสต์ที่ลงไอจีนั้นพี่มดดำก่อนเลยแต่เราจะไม่เอ่ยชื่อพูดลอยๆให้รู้เองขนาดนักข่าวมาขอสัมภาษณ์ยังไม่พูดเลยขอเก็บไว้ดีกว่ายอมรับว่าโกรธจริงควันออกหูเลย เพราะมีคนมาเล่าให้ฟัง ถ้าพี่มดดำถามด่าตรงๆจะไม่ซีเรียสเลย ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้โทรไปถามหรือไปหาที่บ้าน เพราะบ้านมดดำกับบ้านแทคอยู่ใกล้กันนั้นเนื่องจากตอนนั้นอารมณ์โกรธและยังขึ้นอยู่ ถ้าไปหาที่บ้านคือตัดพี่ตัดน้องเลย และพี่มดดำพูดอย่างนี้อีก ผมยอมหักไม่ยอมงอผมใส่เลยนะ แถมก่อนหน้านี้เนี่ยแจ็คแฟนฉันเนี่ยก็ได้โทรไปถามตนเองว่าเป็นยังไงกับพี่มดดำ ซึ่งหนุ่มแทคเนี่ยก็ได้เล่าให้แจ็คฟัง และจากนั้นได้โทรไปเคลียร์กับพี่มดดำเรียบร้อย โดยบางครั้งพี่มดดำพูด พี่มดดำไม่ได้คิดอะไร แต่คนที่สื่อสารอาจจะคิดก็ได้ ซึ่งตอนนี้ไม่มีอะไรกับพี่มดดำแล้ว ไลน์โทรหาตามปกติสรุปแล้วเรื่องนี้เนี่ยก็จบลงด้วยดี หลังจากที่มีการเคลียร์ใจกับพี่มดดำเป็นที่เรียบร้อยโดยก่อนหน้านี้ที่หลายคนสงสัยว่าหนุ่มแทคโพสต์เดือดนั้นหมายถึงใคร หลายคนก็สงสัยว่าเป็นพี่พชร์ อานนท์หรือเปล่า พี่พชร์นั้นก็ยอมออกมายอมรับและโทรไปเคลียร์กับหนุ่มแทคแล้วว่าไม่ใช่พี่พชร์อย่างแน่นอน ไม่ได้หมายถึงพี่พชร์อย่างแน่นอน และต่อมาหนุ่มแทคเนี่ยก็ได้ออกมารายการแฉก็ยังได้เปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าว พร้อมกับยอมรับเลยว่าหมายถึงพี่มดดำ และพร้อมเคลียร์ใจกับพี่มดดำเป็นที่เรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ยังไงทางมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะติดตามข่าวสารมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ